อันนี้ทางลงละ ทางลงนี่จะง่ายกว่าทางขึ้นหน่อย เดินชิวๆเลย แต่จริงๆแล้ว มันจะออกกำลังหน้าขามากกว่านะ ตรงทางลงเนี่ย จะทำให้เราปวดขา เพราะว่าเราต้องเกร็งหน้าขา อันนี้คือทางลง เรากำลังจะกลับลงไปข้างล่างกัน นี่ถ้าฝนตกนี่ น่าจะลื่นน่าดูเลยลำบากน่าดูเลยนะตรงเนี้ย มีตะไคร่ แต่โชคดีมาตอนเนี้ย สมาชิก แต่ตอนลงมันไม่หอบเหมือนทางตอนขึ้น ได้เหงื่อเลย สองฟากทางเนี่ยร่มรื่นดีมาก เพื่อนสาวล้มซะละ <laughs> ระหว่างทางมันจะมีตัวบุ้งอะไรสักอย่างนะมันมีขนคล้ายๆขนไก่น้อยๆอ่ะ
มากันที่นี่ มากันถึงข้างบนไม่เป็นไรกางเกงนู่นเสียดาย
ทำไมอ่ะ
ล้มขาพับไปสิเพื่อนเธอ
อ้าว
มัวไปห่วงขวดน้ำไม่ค่อยห่วงมัน
อันนี้คือทางมันก็ชันนิดหน่อย นี่ถ้าเหนื่อยมาหน้ามืดมานี่
ไปซ่อมกระดูก
ก็ค่อนข้าง
เจบอกว่าไปซ่อมกระดูก
ระหว่างทางก็จะมีตัวนี้ให้จับ
ขวดน้ำ
ตอนขึ้นมาเนี่ย ข้างล่างเขาก็จะมีไม้ค้ำ เป็นกิ่งไม้แบบเนี้ย ไว้ให้เราคอยประคองตัว
แต่ตอนลงไม่เหนื่อยนะคุณลุงนะ
ไม่เหนื่อย เพราะเราไม่ได้ดันขึ้นนะตอนขึ้น
พี่พล
ดันตัวขึ้น
เป็นไงมั่ง
สวย
บรรยากาศ เหนื่อยไหม
มาแล้วคุ้ม
มาแล้วคุ้มร่มรื่น
ร่มรื่น
เออ
คุณลุงก็น่ารักเพื่อนร่วมเดินทางเราน่ารัก
พักเหนื่อยเป็นระยะระยะ
ไกด์นำเที่ยว
เออ
คุณลุง
<laughs> เสียดายเราไม่มีไอ้อะไรนะ อันนี้เป็นคลิปที่อัดไว้ เราไม่มี ที่นี่มันไม่มีสัญญาณ จะไลฟ์สดให้ ดูบรรยากาศ
จังหวัดเชียงรายนี่ไม่ใช่ที่เที่ยวเยอะนะคุณลุงเนาะ
เยอะ จะได้ยินเสียง พวกพี่ๆข้างล่างเขาคุยกันแล้วเราใกล้ถึงที่หมายแล้ว
อืมเห็นไหมล่ะ เป็นดาว YouTube นะเนี่ย
<laughs> เราจะต้องเดินทางลงด้วยความระมัดระวัง จะมีการเกร็งหน้าขาเป็นระยะระยะ
ใช่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยค่ะ เพราะเราคืนนี้เราจะนอนหลับสบายอ่ะ
รู้สึกว่าข้างหลังเราอ่ะจะชื้นมากเพราะเหงื่อออกจริงๆเหงื่อออกนี่ดีมากเลยนะ
เอาจริง
ใช่ไหม
ข้างบนไม่มีเซเว่นเลยนะคุณลุงเนาะ เราลืมแวะซื้อ
พี่เขาบอกว่าเขาจะเผามันไว้ให้
ไอ้น้อง
ลงไปข้างล่าง
จะกินเบียร์ไงสักกระป๋องสองกระป๋องอย่างเงี้ย
อินล่ะ
เอามาปรับอุณหภูมิร่างกาย แต่พวกหนู แต่นานๆเราจะกินทีอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
เรียกว่าความดันอะไรวะความดันต่ำใช่ปะ
ระยะทางก็ประมาณ500 เมตรน่ะ แต่มันเป็นทางชันเนี่ยมันก็จะใช้เวลาหน่อย ดู คนขับรถน่ะเก่งมากเลย ทางมันโหดมากเลยนะ ต้องผู้ที่ชำนาญทางจริงๆ อ๋อเซเฉยๆยังไม่ล้มเมื่อกี้เข้าใจผิด
พักอีกรอบหนึ่งใส่เฝือกสองข้าง ขากลับนี่ขึ้นเครื่องทำไมมีเฝือกไว้สองข้าง ต้องไปทำใบผ่านโรงพยาบาลเนี่ยถึงจะเครื่องขึ้นเครื่องกลับได้
อ่ะสมาชิกโบกมือ bye bye
บ๊ายบาย
เราถึงที่แล้ว
ถึงที่แล้วค่ะ